ก็เปิดตัวแล้วครับกับเจ้า Honda GB 350C หรือว่าตระกูล 350 ที่เป็นตัวคลาสสิกนะครับ ราคาถือว่าว้าวเลย วันนี้มาพูดถึงตัวนี้กันดีกว่าครับ ก็เปิดตัวแล้วครับ ราคาถือว่าว้าวมากๆ ดูคุ้มค่ามากๆครับ กับเจ้า GB 350C 155,900 ไหม ก็คือประมาณ 150,000 กว่า 150,000 กว่านะครับ ก็ถือว่าเกินคาด คือแต่ว่าผมเคยทำคลิปแล้วผมเดาไว้ว่าประมาณสัก 160,000อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ใกล้เคียง เที่ยวนี้มาแบบตัวนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยครับ ก็คือน่าสนใจ แต่ว่าซีรีส์ที่เอาเข้ามาก็คือเป็น 350C ตัวซีรีส์ GB 350 เนี่ย จะมีผลิตอยู่ 3 แบบ 3 แบบที่ใช้เฟรมใกล้เคียงกันครับ ก็คือจะมีจะเป็น GB 350C ก็คือเป็นตัวคลาสสิกที่เอามาขายบ้านเรานะครับ แล้วก็จะมี GB 350 เฉยๆ เป็นตัวเขาเรียกอะไร ตัวตั้งต้น ตัว standard นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็น GB 350S ซึ่งตัว S จะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับ ดังนั้นถามว่าโดนใจไหมโดยส่วนตัวไม่ได้ชอบสายคลาสสิกโดยส่วนตัว แต่ว่าเพื่อนๆที่ชอบก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นใครชอบก็จัดได้เลยราคานี้คุ้มจริงๆ ส่วนผมชอบตัว S ก็รอดูต่อไปว่าจะมีตัว S เข้ามาไหมนะครับในอนาคต อันนี้ก็มาเตรียมความพร้อมกันครับ เผื่อตัว GB 350S แล้วก็ GB 350 ธรรมดาจะเข้ามาขายนะครับ แต่ว่าใน 3 ตัวระหว่าง C แล้วก็ S แล้วก็ตัวธรรมดาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย ตัวคลาสสิกหรือตัว C เนี่ยก็แน่นอนครับรูปทรงถังจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับในซีรีส์นี้ ตัวเบาะก็จะไม่เหมือนรุ่นอื่น แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจน ตัวเฟรม subframe ช่วงท้ายเนี่ยครับ น่าจะไม่เหมือนกับตัว GB 350 แล้วก็ GB 350S นะครับ ลองดู คือตัวดีไซน์ subframe นี่คือเหมือนคนละแบบ ซึ่งไปดูใน part ผมจำไม่ได้ผมอ่าน ผมไปดูจากไหน part ก็คนละ part ครับแสดงว่าซีรีส์350 ตัว C กับตัว 350 เกับ S เนี่ย เฟรมจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ เหมือนแค่ช่วงท่อนหน้า อีกอันนึงที่ไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆนะครับ อีกอันนึงที่ไม่เหมือนเลยก็คือล้อเนี่ยก็จะ ไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ ก็คือ GB 350C จะได้หน้า 19 หลัง 18 GB 350 ธรรมดา หน้า 19 หลัง 18 2 รุ่นนี้จะใช้ล้อเดียวกันนะครับ ก็คือ 100/90 19 หลัง 130 70 18 ประมาณนี้ ส่วนตัว S หรือตัวสปอร์ต ตัว S ตัวสปอร์ตเนี่ยก็จะได้ล้อหน้าเดียวกันก็คือล้อหน้า 100/90 19 นะครับ ตัวล้อหน้าเดียวกันหมดเลย 3 รุ่นนี้ แต่ที่ต่างก็คือล้อหลังครับ ล้อหลังของเจ้าตัว S เนี่ย จะเป็นล้อ 17 150 70 17 อันนี้ก็จะสปอร์ตจริงๆสปอร์ตจริงๆ ดังนั้นวันหน้าถ้า Honda เอาเข้ามาอีกรุ่นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดาหรือรุ่น S หรือว่าจะเอามาอีก 2 รุ่นเลยก็เราจะได้มีข้อมูลนะครับว่าสำหรับใครที่แบบรออยู่ส่วนใครที่ไม่รอคลาสสิกเนี่ยใช่เลยก็จัดได้เลยนะครับ เครื่องยนต์เหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ ถังน้ำมันมันจะแบบเหมือนลักลั่นหน่อยรุ่นตัวธรรมดากับตัว S ถังเดียวกันทรงเดียวกันนะครับเฟรมเดียวกันต่างที่อุปกรณ์ติดรถนิดหน่อย แล้วก็ท่อก็จะดีไซน์รวมๆเหมือนกัน แต่ว่าโดยวัสดุอะไรจะไม่เหมือนกันครับสำหรับเจ้าตัวธรรมดากับตัว S นะครับ ส่วนตัว C นี่คือแตกต่างทุกอย่างมีหุ้มโช้คหน้า มีบังโคลนยาว มีบังโคลนหลังใหญ่อะไรเงี้ยก็ตามดีไซน์ที่มันอิงความคลาสสิกครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับ เครื่องยนต์ในตามสเปคออกมาก็ 20 ตัว แต่ว่าผมไปดู แรงม้า dyno มาให้นะครับ เพราะว่าไว้เป็นข้อมูลประกอบ เพราะข้อมูลอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีใครพูดกันนะครับ ก็จะมาพูดแรงม้า dyno ของเจ้า GB ตัวนี้จะเป็นการวัดจากเมืองนอกรุ่น GB 350 ตัวธรรมดาแล้วก็ตัว S นะครับ ตัวคลาสสิกผมว่าก็เครื่องเดียวกันจะไม่น่าต่างกันมาก ตัวนี้ก็จะอยู่แถวแถว 17.5 ตัวที่ประมาณ 5,500 รอบครับ 17.5 ตัวตีว่า 17-18 ตัวนี่คือแรงม้าจริงที่ล้อหลังเผื่อไว้เพื่อนๆเอาไว้เทียบเคียงกับรุ่นอื่นได้นะครับ แต่ถ้าสายคลาสสิกจริงไม่เน้นความแรงก็ไม่ต้องซีเรียสไว้เป็นข้อมูลประกอบนะครับ แต่ว่าถ้ามีคนจำพวกหนึ่งอย่างเช่นผมเนี่ย ถ้าเป็น GB 350S นะครับถ้าใน 3 รุ่นเนี่ย ก็อยากจะรู้ performance มันด้วยว่าจริงๆ แล้วมันเท่าไหร่ ความเร็วปลายในอินเทอร์เน็ตก็ 130 บวกลบ 120 สบายๆ 130 คือสุดๆ แล้วแต่สภาวะสิ่งแวดล้อมอากาศแรงต้านลมอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้ มิติตัวรถนะครับ ผมว่าทำออกมาดีดูสมส่วน ดูสมส่วนดูไม่เล็กเกินไป มันดูสมส่วนกับความเป็น 350 cc ครับเรื่องเที่ยวนี้ Honda ทำมาดีไซน์รถดี แล้วก็ทำการบ้านดี ส่วนในข้อมูลว่าทำไมเขาเลือกเปิดตัวคลาสสิกก่อน ผมว่าเขาคงเช็คแล้วว่าในบ้านเราชอบคลาสสิกมากกว่าในตระกูลเครื่องระบายลมแบบนี้ครับ ก็คือไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรมากมาย เอาแค่มีเครื่องแรงบิดดีๆ ขี่ชิวๆ100 110 เดินทางอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ข้อมูลเบื้องต้นที่หามาได้ก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่าแล้วตอนนี้รุ่นเทียบเคียงมันเป็นยังไง อันนี้เป็นพูดเชิงวิเคราะห์นะครับ GB เปิดมาราคาเนี้ยผมว่าแทบไม่มีคู่แข่งเลยในรุ่นเทียบเคียงนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมุติคนที่แบบบ้ารถเอามาเทียบเคียงคือไม่ได้ชอบ GB จ๋าๆแต่ว่าอยากมีตัวเทียบอื่นๆ คู่เปรียบตอนนี้ที่ขายในไทยมีอะไรบ้างเอาแบบชนตรงๆเลยก็ตามสไตล์รถนะครับ ก็จะเป็นคลาสสิก350 ของ Royal Enfield นะครับ แต่ว่าคู่เปรียบที่มีผลกระทบแน่นอน อาจจะไม่ได้ชนตรงครับ แต่ว่ามีผลกระทบแน่นอนในมุมที่ว่าถ้าสมมุติว่าผมกำเงิน150,000บวกลบเนี่ย ผมชอบรถสไตล์นี้ผมจะมองรุ่นไหนบ้าง นอกจากคลาสสิก350 ครับ ที่โดนแน่นอนก็คือ W และ Maguro S1 ตัวที่เป็น 230 นะ W230 Maguro เนี่ยโดนแน่นอน เพราะว่าราคา W Maguro มันตอนนี้ W230 เนี่ยอยู่120,000จุดจุดจุด120,000กว่า กับ Honda 150,000กว่าต่าง 30,000อันนี้ก็ต้องน่าคิด เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ย Honda ได้ 350 cc 2 วาล์วก็จริง performance โดยรวมไม่ได้ต่างกันมากก็จริง แต่ feeling ชักยาว cc สูง แรงบิดอะไรมันดีกว่าครับมันดีกว่า คือแรงม้าเจ้า W230 เนี่ยขึ้น dyno จะอยู่แถว16 ตัว 16 ตัวนะครับ อันนี้กราฟผมได้จากช่องพี่โชติสายชิวนะครับ เขาไปขึ้น dyno มา ซึ่งอิงจากของพี่เขา16 ตัว ก็ไม่ได้แย่ CC มันน้อยแต่มันก็ไม่ได้แย่ ส่วนพวก GB 350 ก็ 18 ตัว 17.5 18 ที่ให้ดูเมื่อกี้ก็ต่างกัน 2 ตัว เพราะฉะนั้นโดย performance เนี่ย W230 แรงม้า 16 ตัวแต่น้ำหนักเบากว่า 3 ถึง 40 กิโลครับ คือน้ำหนักตัวประมาณ 140 GB หนักประมาณ 180 นะครับ ต่างกัน 40 โลก็ performance แบบลงล้อผมว่าไม่ได้ต่างกันมาก แต่ความเร็วปลายผมให้ GB สูงกว่านะครับนิดหน่อยนิดหน่อย แล้วก็แต่อันนึงที่ต้องยอมรับคือ feeling เนี่ยไอ้เครื่องใหญ่ GB เนี่ยลูก 70 ชัก 90 ไม่ดูข้อมูล GB ลูก 70 ชัก 90.5 ยังไงก็ขี่แล้วรู้สึกดึงกว่า รู้สึกเป็นลูกกว่า ถ้าเทียบกับ W230 นะครับ อีกอันหนึ่งที่ชนตรงเลยตัว GB 350C ก็จะชนตรงกับ Royal Enfield 350 Classic นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชนตรงเลยคือตัว S ชนกับตัว Hunter แน่นอนครับ ทุกอย่างประมาณพอกันแรงม้า dyno แรงม้า dyno เนี่ย 17 ตัวกว่าเหมือนกัน feeling การขี่ก็ผมว่าไม่ต่างกันมาก แต่เหมือน performance โดยรวมพอลงถนนแล้วเนี่ย ความเร็วปลาย การเหลือในมือ GB มากกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนดีไซน์แล้วแต่คนชอบแต่ผมว่า Hunter 350 กับ GB ตัว S เนี่ย ผมว่าดีไซน์ ดูสปอร์ตใกล้เคียงกันดูสปอร์ตแบบเรโทรหน่อยใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่ต่างถ้าจะให้เทียบนะครับ ล้อ GB ตัวสปอร์ตนะ 19 17 ถ้า Hunter ก็ 17 17 แต่แล้วก็ตัว GB 350C 19 18 นะครับ ขนาดล้อตัวหนึ่งผมว่ามีส่วนการตัดใจนะสำหรับนี่ถ้ามีขายนะครับ เพราะว่าตัว C เรามีขายตัว C แล้ว สมมติว่าตัว S มาขายเนี่ย ไว้เป็นข้อมูลก็จะล้อ GBS GB 350S ก็คือล้อหน้า 19 หลัง 17 นะครับ แต่ยาง 150 10 ส่วนเจ้า Hunter เนี่ย ตอนนี้ได้ล้อหน้า 110 10 70 17 หลัง 140 77 ล้อหน้า Hunter ผมชอบมากกว่าเป็น 17 แต่ว่าถ้าเป็นล้อหน้า 19 หลัง 17 ก็โดยรวมดูเป็นตัวรถก็ดูสมส่วนดีครับ ดูสมส่วนดี แต่ถ้าเป็นคู่แข่งอย่างอื่นมีอะไรไหมอ๋อ ที่กระทบแน่นอน SR ถึงแม้โดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าแฟน SR ก็เขาไม่มอง GB อยู่แล้วครับ มีคนส่วนหนึ่งที่ชอบรถแนวคลาสสิกแบบนี้ แล้วก็ มี SR อยู่ในใจแต่ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ SR นะครับ มี SR อยู่ในใจ แต่ยังลังเล อาจจะโดยราคาอาจจะโดยรูปทรงที่อาจจะไม่ชอบ พอ GB มามันตัดสินใจง่ายเลยครับ โดยราคาถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง SR เนี่ยราคา 200,000 กว่า ถูกกันเป็นแสน แล้วก็ได้ความเป็น Honda ในบางคนเขาซีเรียสเรื่องนี้ เขารู้สึกสบายใจในการซื้อ Honda เรื่องอะไหล่อะไรพวกนี้แต่ SR ก็อะไหล่เยอะนะครับ เป็นรถที่นิยมมากๆบ้านเรา แน่นอนมันเอาเป็นตัวเทียบได้แต่ราคามันแทบจะแยกกลุ่มลูกค้าไปเลย เพราะฉะนั้นผมว่าคนที่กลางๆที่ไม่ได้เป็นแฟน SR เขาก็อาจจะมามอง GB หรือใครที่มองว่า SR แพงไปก็มามอง GB 350 นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เป็นแฟน SR เขาไม่สนใจครับเขาซื้อ SR ครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่จริงที่โดนเต็มๆคู่แข่งยังไงก็หนีไม่พ้น W 230ผมว่าไม่มีที่ยืนเลยแหละ ราคาลิฟต์กัน 30,000 เนี่ย ยอดผ่อนไม่ต่างกันมาก ส่วนคลาสสิก350 ราคาแทบจะใกล้เคียงกันเลยครับ ก็รอดูว่า Royal Enfield จะทำยังไงนะครับนะมันก็พูดยากนะครับ โดย Performance ผมเก็บตัวเลข dyno ไว้ให้นะครับ SR ก็จะได้แรงม้า dyno แถวแถวแป๊บหนึ่งนี่ Performance เนี่ยไว้เป็นตัวเทียบสำหรับคนที่ให้ความสำคัญนะครับ GB 350C ก็ 17.5 ม้านะครับ SR เนี่ย 22.9 W230 15.6 นะครับ Classic 350 17.8 ก็พวกตระกูล 350 Classic Hunter แล้วก็ GB 350 เนี่ยแรงม้าประมาณ 17 กว่าตัว 17 กว่าเหมือนกัน SR นี่กระโดดไปอีก 4 ตัวไหม8 9 20 21 22 เอาบวกไปอีก 5 ตัว SR แรงกว่า คือแรงม้าสูงกว่าแถวๆ22 ถึง 23 ตัวนะแรงม้าล้อหลังนะนี่คือแรงม้าจริงๆนะส่วน W230 ไม่ได้แย่แรงม้า 15.5 มันก็พอใช้งานแต่ว่าตัวรถมันดูเล็กกว่าดูเล็กไปนิดนึงความสมส่วนผมให้ GB 350C มากกว่านะครับ มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องอะไรมั่งอ๋อเทียบเคียงดังนั้นถ้าเพื่อนๆมองอยู่แต่ว่าชอบรูปทรงสไตล์นี้แต่ไม่ได้ จำเป็นจะต้องเป็น GB นะครับ ในงบ160,000 150,000 160,000เนี่ย รุ่นเทียบเคียงอื่นที่น่าสนใจนะครับ ถ้าคนชอบเรโทรคลาสสิกหน่อยแต่เป็นยุคใหม่แล้วก็จะเป็น Triumph Speed 400 อันนี้ราคา160,000โดยประมาณ ได้เครื่องแรงเลย ได้เครื่องระบายน้ำดีไซน์โดยรวมสวยเลย แล้วก็กำลังที่ได้ก็ 30 กว่าตัว up dyno นะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งถ้าไม่ได้แบบจะต้องเป็น GB นะ แต่ถ้าคนชอบ GB ก็ต้องซื้อ GB นะครับ มีอะไรอีกที่เทียบเคียงได้ Yamaha XSR 150 155 ครับ XSR 155 ดูเหมือนนอกกระแสเลยแต่ว่าสำหรับคนที่งบน้อย ตอนนี้มือ 2 อยู่แถว 40,000 บาท รูปทรงก็ไม่แย่เป็นแนวนี้เหมือนกัน ไว้เป็นตัวเลือกให้น้องๆที่อาจจะงบไม่ถึงนะครับ ของใหม่ประมาณ100,000ถ้าของใหม่เนี่ย ยอดผ่อนรถเล็กกัดฟันไป GB เลย แต่ถ้ามือ 2 แถวแถว40,000 กว่าบาทเนี่ย performance ของเครื่องยนต์ไม่แย่นะครับขึ้น dyno อยู่แถว 15 ตัว 15-16 ตัวเหมือนกัน ก็ฉะนั้นเจ้า XSR 155 ของ Yamaha เนี่ยแรงม้าเท่า W เลย เครื่องมันอาจจะชื่อมันอาจจะแบบ 155 ดูเล็กกว่า สุดท้ายถ้าคุณชอบความคลาสสิกแท้ๆมันก็ต้องเครื่องหม้อลม ลูกเล็กชักยาวคือถ้าเป็น GB นี่ลูก 70 ชัก 90 feeling ต้องตับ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 ก็ไป GB ส่วนราคาอีกเท่าตัวก็ SR แฟน SR ก็ต้องซื้อ SR นะครับ ส่วน Royal Enfield เนี่ย ตอนนี้ก็ยังคิดเลยว่าเขาจะมีโปรอะไรมาสู้ไหม เขาจะอยู่ตรงไหน ก็ประมาณนี้วันนี้ก็คุยเล่นแบบคร่าวๆนะเพราะว่าเต็มหน้าฟีดไปหมดเลย GB 350C โดยส่วนตัวชอบตัว S แต่ใครที่รอตัว C อยู่จัดได้เลยราคาดีมากๆครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ